ท่ามกลางหุบเขาอันสลับซับซ้อนที่ทอดตัวยาวเหยียดประหนึ่งกำแพงธรรมชาติ กั้นโลกภายนอกออกจากวิถีชีวิตดั้งเดิม แสงตะวันสีทองในยามเช้า ค่อยๆ สาดส่องลอดผ่านม่านหมอกหนา ลงมากระทบยอดหญ้าที่เปียกชุ่มด้วยน้ำค้าง นี่คือที่ตั้งของหมู่บ้านนาจาร ชุมชนเล็กๆ ที่ซุกตัวอยู่อย่างเงียบสงบในพื้นที่ชนบทห่างไกลความเจริญ ผู้คนที่นี่ผูกพันกับผืนดินและผืนฟ้า ชีวิตของพวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ของฤดูกาล หากปีไหนฝนดี ข้าวย่อมเต็มนา ปลาเต็มหนอง หากปีไหนแล้งเข็ญ ทุกขระทมย่อมมาเยือนถึงชานเรือน ดังนั้นสิ่งเดียวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนาจารมานานนับร้อยปี หาใช่วิทยาการทางอุตุนิยมวิทยาหรือชลประทานสมัยใหม่ หากแต่เป็นความศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกปักรักษาผืนป่าและสายน้ำ นามว่าพญางูใหญ่นาคาจงอาง หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันด้วยความเคารพยำเกรงว่า เจ้าพ่อองค์ดำ ตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า ในอดีตกาล ครั้งที่บรรพบุรุษเริ่มมาหักร้างถางพงตั้งหมู่บ้าน พวกเขาได้พบกับถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งบนหน้าผาสูงชันเหนือหมู่บ้าน ภายในถ้ำนั้นเป็นที่สถิตของงูจงอางขนาดยักษ์ ลำตัวสีดำมะเมื่อมเป็นมันเลื่อม เกล็ดแข็งดังเกราะเหล็กไหล ดวงตาสีแดงฉานดุจเปลวไฟที่ไม่มีวันมอดดับ ว่ากันว่าพญางูใหญ่องค์นี้มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้า บารมีสูงส่ง เพียงท่านขยับกาย พื้นดินก็จะสะเทือนเลื่อนลั่น เพียงท่านพ่นลมหายใจ เมฆฝนก็จะตั้งเค้าทะมึน ท่านสามารถสั่งฟ้าสั่งฝนให้ตกลงมาหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต หรือบันดาลให้พายุพัดโหมกระหน่ำได้ตามแต่ใจปรารถนา ชาวบ้านในสมัยก่อนจึงได้สร้างศาลไม้สักทองแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงไว้ที่เชิงเขา เพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นจำลอง และทุกปีเมื่อถึงเดือน 6 ก่อนที่เสียงไถนาแรกจะดังขึ้น ชาวบ้านนาจารทุกครัวเรือนจะต้องมารวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีเลี้ยงดงบวงสรวงเจ้าพ่อ เสียงปี่พาทย์ราชบรรเลงดังกึกก้อง เครื่องเซ่นไหว้หัวหมู ไก่ต้ม เหล้าไห และบายศรีปากชามถูกจัดวางเรียงรายยามเหยียด ผู้นำหมู่บ้านและร่างทรงจะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ให้รับรู้ เพื่อขอพรให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ขอให้น้ำท่าบริบูรณ์ พืชผลเจริญงอกงาม และคุ้มครองลูกหลานให้แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งก็เป็นดั่งปาฏิหาริย์ ทุกครั้งหลังเสร็จสิ้นพิธี เพียงไม่กี่ชั่วยาม ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสจะกลับมืดครึ้ม ลมเย็นเยือกพัดกรรโชก และสายฝนแห่งชีวิตก็จะโปรยปรายลงมา ชุบชีวิตผืนนาที่แห้งผากให้กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง ความอุดมสมบูรณ์นี้ดำรงอยู่คู่บ้านนาจารมายาวนาน จนชาวบ้านต่างเชื่อสนิทใจว่า ตราบใดที่พวกเขายังเคารพยำเกรง ตราบนั้นเจ้าพ่อจะไม่ทอดทิ้งพวกเขา ทว่า กาลเวลาคือศัตรูตัวร้ายของศรัทธา เมื่อโลกหมุนเปลี่ยน ถนนหนทางเริ่มตัดผ่าน ความเจริญและเทคโนโลยีหลั่งไหลเข้ามาสู่หมู่บ้านที่เคยปิดตาย หนุ่มสาวเริ่มทิ้งถิ่นฐานเข้าไปแสวงโชคในเมืองใหญ่ คนเฒ่าคนแก่เริ่มล้มหายตายจาก วิถีชีวิตที่เคยพึ่งพิงธรรมชาติ เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นการพึ่งพิงสารเคมี เครื่องจักรกล และเงินตรา ความเชื่อเรื่องพญางูใหญ่เจ้าพ่อองค์ดำค่อยๆถูกมองว่าเป็นเรื่องงมงาย เป็นนิทานหลอกเด็กที่ไร้สาระ คนรุ่นใหม่หัวเราะเยาะเมื่อเห็นคนรุ่นเก่าจุดธูปไหว้ศาลผุพังที่เชิงเขา ศาลไม้สักทองที่สวยงามวิจิตรบัดนี้ถูกปล่อยให้รกร้าง เถาวัลย์พันเกี่ยวรุงรัง หลังคาไม้รั่วซึม ปลวกกัดกินเสาจนเอนกระเท่เร่ ฝุ่นหนาเกาะจับรูปปั้นจำลองจนแทบจำเค้าเดิมไม่ได้ งานเลี้ยงดงประจำปีที่เคยยิ่งใหญ่ค่อยๆลดขนาดลง จนท้ายที่สุดก็ไม่มีใครคิดจะจัดมันอีกเลย พวกเขาคิดว่ามีระบบชลประทาน มีพยากรณ์อากาศ มีปุ๋ยเร่งผลผลิต ไม่จำเป็นต้องกราบไหว้สัตว์เดรัจฉานในตำนานเพื่อขอฝนอีกต่อไป 3 ปี 5 ปี ผ่านไป ชาวบ้านนาจารใช้ชีวิตโดยหลงลืมสัญญาที่บรรพบุรุษเคยให้ไว้ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ภายใต้ความเงียบสงบของป่าดงดิบเหนือหน้าผา มีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งกำลังจับจ้องความเปลี่ยนแปลงด้วยความโกรธแค้นที่สั่งสมทวีคูณขึ้นทุกวัน แล้วแล้วสัญญาณเตือนแห่งหายนะก็เริ่มต้นขึ้นในคืนเดือนดับคืนหนึ่ง คืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาว ลมพัดนิ่งสนิทจนใบไม้ไม่ไหวติ่ง ยายปริก หญิงชราวัย 80 ปี ผู้ซึ่งเป็นคนสุดท้ายในหมู่บ้าน ที่ยังคงแอบนำดอกไม้เหี่ยวๆไปวางที่ศาลเจ้าพ่อ นั่งสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อกาฬไหลท่วมตัวแม้อากาศจะเย็นเยือก นางฝัน ฝันร้ายที่เหมือนจริงเสียจนแยกไม่ออก ในฝันนั้น นางยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาของตัวเอง แต่ทุ่งนาที่ควรจะเขียวขจี กลับกลายเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง ดินแตกระแหงเป็นร่องลึก ไฟบรรลัยกัลป์ลุกโชนเผาไหม้ตอสังข้าว ท้องฟ้าเหนือศีรษะกลายเป็นสีเลือด ทันใดนั้น เงาทะมึนขนาดมหึมาก็บดบังแสงสว่าง ยายปริกแหงนหน้ามองขึ้นไป ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว สิ่งที่ปรากฏแก่สายตา คือพญางูจงอางยักษ์ลำตัวเท่าต้นตาล แผ่พังพานสูงตระหง่านเสียดฟ้า เกล็ดสีดำขลับเปล่งแสงวูบวาบราวกับมีชีวิต ดวงตาสีเพลิงจ้องมองลงมาที่นาง ก่อนที่สุรเสียงอันกึกก้องกัมปนาทจะดังกังวานในหัว เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงกลางใจ พวกมึงลืมกู พวกมึงเห็นกูเป็นเพียงตำนานไร้ค่า กูเคยให้ข้าวให้น้ำ ให้ชีวิตพวกมึงสุขสบาย แลกกับแค่ความเคารพยำเกรง แต่พวกมึงกลับเนรคุณ เหยียบย่ำศรัทธาของบรรพบุรุษ เสียงนั้นแหบพร่ายยิ่งกว่าเสียงบทของก้อนหิน มึงจงไปบอกพวกมันเดี๋ยวนี้ ว่าถ้าปีนี้พวกมันไม่มาขอขมา ไม่มาเซ่นไหว้กู กูจะเอาคืน กูจะทำให้หมู่บ้านนาจารของพวกมึงต้องพินาศวอดวาย ฝาจะปิด ฝนจะไม่ตก น้ำจะเหือดแห้ง ข้าวปลาจะเน่าตายคาต้น พวกมึงจะต้องอดอยากปากแห้งยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็น สิ้นเสียงคำราม พญางูยักษ์ก็อ้าปากกว้างพ่นลมหายใจร้อนระอุใส่ร่างของยายปริก จนนางสะดุ้งตื่น รุ่งเช้า ยายปริกกระวนกระวายใจ รีบพยุงสังขารอันร่วงโรยเดินไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน และตะโกนบอกชาวบ้านที่ศาลากลางหมู่บ้านด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและหวาดกลัว นางเล่าเรื่องความฝัน เล่าคำอาฆาตของพญางูใหญ่ให้ทุกคนฟัง ปากก็พร่ำบอกให้รีบจัดเครื่องเซ่นไหว้ ให้รีบไปทำความสะอาดศาลก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป อีเฒ่าบ้า มึงเพ้อเจ้ออะไรแต่เช้า เสียงตะคอกดังขึ้นจากกลุ่มชายฉกรรจ์ที่นั่งกางมุ้งดื่มกาแฟหัวเราะกันร่า งูเงี้ยวอะไรของมึง ยุคนี้มันยุคไหน แล้วใครเขาจะมาเชื่อเรื่องผีสางเทวดางูยักษ์ พยากรณ์อากาศบอกปีนี้แล้งหน่อยเพราะปรากฏการณ์เอลนีโญโว้ย ไม่ใช่เพราะงูมันโกรธ เสียงหัวเราะดังประสานกันอย่างขบขัน ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้าอย่างเอืออารา ยายปริก แกแก่แล้วก็อยู่บ้านสวดมนต์เถอะ อย่าเอาเรื่องไร้สาระมาทำให้ชาวบ้านตื่นตูม งูใหญ่สั่งฝนได้มีที่ไหนในโลก ถ้ามันแน่จริงให้มันแสดงปาฏิหาริย์มาสิ ไม่มีใครเชื่อคำพูดของยายปริกแม้แต่คนเดียว กลับมองว่าเป็นเพียงคำพูดเลอะเลือนของคนแก่ใกล้ลงโลง ยายปริกได้แต่เดินคอตกกลับบ้าน น้ำตาไหลอาบแก้ม นางรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มันคืออาเพศ และเมื่อฤดูทำนาเวียนมาถึง ลางร้ายที่ไม่มีใครอยากเชื่อก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านนาจารที่ควรจะเริ่มตั้งเค้าเมฆฝนกลับว่างเปล่าอย่างน่าหายใจ แสงแดดแผดกล้ารุนแรงขึ้นทุกวันดั่งนรกบนดิน ร้อนเสียจนน้ำในคลองส่งน้ำที่เคยเปี่ยมฝั่งค่อยๆ ลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านยังคงชะล่าใจ คิดว่าเดี๋ยวฝนก็ตก พวกเขาเริ่มไถหว่าน ลงเมล็ดข้าวตามกำหนดการ แต่ว่า1 สัปดาห์ผ่านไป 2 สัปดาห์ผ่านไป ไม่มีเมฆฝนแม้แต่ก้อนเดียวลอยเข้ามาเหนือหมู่บ้านนาจาร ในขณะที่ข่าววิทยุรายงานว่าตำบลข้างเคียงมีฝนตกหนักน้ำท่วม แต่ที่นี่ฟ้ากลับโล่งโจ้งสีฟ้าจัดจ้าไร้ความปราณี เมล็ดข้าวที่หว่านลงไป เริ่มงอกขึ้นมาเขียวอ่อนด้วยน้ำค้างยามเช้าที่น้อยนิด แต่เมื่อเจอแดดเปรี้ยงในตอนกลางวัน ต้นกล้าอ่อนๆก็เริ่มเหี่ยวเฉา ปลายใบไหม้เกรียมเป็นสีน้ำตาล ดินที่เคยชุ่มน้ำเริ่มแห้งแข็งจับตัวเป็นก้อน จากก้อนกลายเป็นร่องแขกเล็กๆ และขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนมองเห็นรากพืชที่ขาดวิ่นคาดิน
เดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไป สภาพหมู่บ้านหน้าจานแปรเปลี่ยนจากทุ่งนาเขียวขจี กลายเป็นทุ่งร้างสีน้ำตาลแดง ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง ลำห้วยสายหลักที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภค แห้งเหือดจนเห็นทรายก้นแม่น้ำ ปลาและปูนานอนตายเกลื่อน ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่ว เพราะแดดที่เผาจนสุก บ่อน้ำบาดาลที่ชาวบ้านหวังพึ่ง ก็สูบขึ้นมาได้แต่โคลนตมขุ่นข้น ผู้คนเริ่มวิตกกังวล รอยยิ้มเลือนหายไปจากใบหน้า แทนที่ด้วยความเครียดแค้นและสิ้นหวัง เสียงหัวเราะเยาะยายปริกในวันนั้นเงียบหายไป กลับกลายเป็นเสียงก่นด่าธรรมชาติและรัฐบาล แต่ยายปริกรู้ดี มันไม่ใช่ความผิดของใคร นอกจากพวกเราเอง ชาวบ้านพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาน้ำ จ้างรถแมคโครมาขุดลอกคลอง นิมนต์พระวัดดังมาสวดขอฝน หรือแม้แต่แห่นางแมว แต่ก็ไร้ผล ทุกครั้งที่ทำพิธีดูเหมือนฟ้าจะยิ่งกลั่นแกล้ง แดดกลับยิ่งร้อนแรงกว่าเดิม เสมือนเป็นการเยาะเย้ย จนกระทั่งวันหนึ่ง ความวิบัติก็มาถึงขีดสุด บรรยากาศในหมู่บ้านร้อนระอุผิดปกติ ร้อนจนหายใจขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบออกไป ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นตายซาก ใบไม้ร่วงหล่นจนเหลือแต่กิ่งก้านโกรนที่ชี้ขึ้นฟ้าเหมือนมือกำลังขอชีวิต ทุ่งนาที่เคยเป็นความหวัง บัดนี้เหลือเพียงดินที่แตกระแหงลึกจนเท้าคนตกลงไปได้ ข้าวที่ปลูกไว้ ยืนต้นตายพรายทั้งแปลง คือข้าวที่โตขึ้นมาแต่ไม่มีเม็ด ยืนแห้งตายคาที่ ทั้งๆที่ลำต้นยังตั้งตรง สีฟางข้าวแห้งเหลืองซีดปกคลุมไปทั่วสุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่น่าสลดหดหู่ใจยิ่งนัก สัตว์เลี้ยง วัว ควาย ผอมโซจนเห็นซี่โครง พวกมันนอนหายใจรวยรินอยู่ใต้ร่มเงาไม้อันน้อยนิด ลิ้นห้อยยาวเพราะขาดน้ำ ตานั้นลึกโหลและไร้แวว ชาวบ้านต่างพากันมองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง อาหารเริ่มขาดแคลน เพราะพืชผักสวนครัวก็ปลูกไม่ได้ แม้แต่กล้วยก็ยังออกปลีมาแห้งเหี่ยว หรือว่าสิ่งที่ยายปริกพูดจะเป็นความจริง ชาวบ้านบางคนเริ่มจับกลุ่มคุยกันเสียงเครียด เอ็งจำได้ไหม เมื่อก่อนเราไหว้เจ้าพ่อทุกปี น้ำไม่เคยขาดขนาดนี้ นี่มันไม่ปกติแล้วนะเว้ย หมู่บ้านอื่นฝนตกโครมโครม มีแต่บ้านเราเนี่ย ร้อนยังกับอยู่ในเตาอบ ในยามบ่ายที่ร้อนที่สุดวันนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังหมดอาลัยตายอยาก จู่ๆลมพายุประหลาดก็พัดกรรโชกขึ้นโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่ใช่ลมเย็นของฝน แต่เป็นลมร้อนแล้งที่พัดพาฝุ่นสีแดงจากหน้าผาให้ฟุ้งตลบอบอวน ท้องฟ้าจากสีฟ้าจัด เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอึมครึมเหมือนสีของสนิม เสียงลมพัดหวีดหวิวดังลอดผ่านช่องเขา ราวกับเสียงกรีดร้องโหยหวน ยายปิกเดินหลังคุ้มหงุดออกมาที่ชานบ้าน มองไปทางหน้าผาสูงชันทิศที่ตั้งศาลเจ้าพ่อ สายตาฝ้าฟางของแกเพ่งมองเห็นกลุ่มเมฆประหลาดที่ก่อตัวขึ้นเหนือยอดเขา กลุ่มเมฆนั้นไม่ได้มีรูปทรงปกติ แต่มันบิดเกลียวและทอดยาวเลื้อยพาดผ่านยอดเขาลงมา คล้ายกับงูยักษ์ที่กำลังเลื้อยลงจากสวรรค์ ท่านมาแล้ว ท่านมาทวงสัญญาแล้ว ยายปริกพึมพำเสียงสั่น ร่างกายทรุดลงกราบกรานกับพื้นดิน ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่กำลังขนน้ำก้นบ่อใส่ถัง ต่างหยุดชะงัก เงยหน้ามองปรากฏการณ์บนท้องฟ้าด้วยความตื่นตะลึง เสียงฟ้าร้องครืนคลั่นดังสนั่นหวั่นไหว แต่ไม่มีเม็ดฝนสักหยด สิ่งที่ปรากฏตามมาคือแสงสีเขียวมรกตที่วาบขึ้นจากยอดเขา ตรงตำแหน่งที่ศาลเจ้าพ่อองค์เก่าตั้งอยู่ แสงนั้นสว่างจ้าจนแสบตา ก่อนจะพุ่งเป็นลำแสงแหวกม่านฝุ่นแดงลงมายังกลางหมู่บ้าน
ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ ก่อนจะมีเสียงที่น่าพรึงกลัวดังขึ้น เป็นเสียงที่ไม่ได้ผ่านลำคอของมนุษย์คนใด แต่มันดังก้องมาจากผืนแผ่นดินและท้องฟ้าพร้อมกัน กูเตือนแล้ว พวกมึงไม่ฟัง กูให้โอกาสแล้ว พวกมึงเหยียบย่ำ บัดนี้ถึงเวลาชดใช้ ทันทีที่สิ้นเสียง พื้นดินที่แตกระแหงอยู่แล้ว เกิดการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นอย่างรุนแรง ราวกับมีบางสิ่งขนาดมหึมากำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้พื้นพิภพ รอยแยกของดินขยายกว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านหวีดร้องวิ่งหนีตายอลหม่าน ฝุ่นตลบอบอวนจนมองไม่เห็นทาง พายุลมร้อนพัดหมุนคว้างหอบเอาหลังคาสังกะสีปลิวว่อน พืชผลที่เหลือรอดเพียงน้อยนิด หักโค่นราบเป็นหน้ากลอง ต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านทุกคน เงาร่างของพญางูยักษ์ขนาดยักษ์ ปรากฏขึ้นลางๆท่ามกลางม่านฝุ่นและเมฆหมอก ร่างนั้นใหญ่โตกว่าที่ยายปริกเคยฝันถึงนับสิบเท่า เกล็ดสีดำเงางามสะท้อนแสงสีเขียว พังพานขนาดมหึมาแผ่ออกกว้าง จนบดบังดวงอาทิตย์มิดชิด หมู่บ้านนาจารกำลังเผชิญกับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หายนะเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เสียงหวีดหวิวของลมพายุดูคล้ายเสียงหัวเราะเยาะเย้ยในโชคชะตา ฟ้าที่เคยเป็นมิตรบัดนี้กลายเป็นศัตรู แผ่นดินที่เคยให้ชีวิตกำลังจะกลืนกินทุกอย่างกลับคืน ชาวบ้านต่างหมอบราบคาบแก้ว ตัวสั่นเทาราวกับลูกนก ตระหนักรู้ถึงความโง่เขลาของตนเอง แต่นั่นจะเพียงพอให้เจ้าพ่อผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หยุดยั้งโทสะ หรือภัยพิบัติครั้งนี้จะล้างบางนาจารให้หายไปจากแผนที่ ไม่มีใครรู้ นอกจากดวงตาสีแดงฉานคู่นั้นที่จับจ้องลงมา พร้อมกับความลับของตำนานบทต่อไปที่กำลังจะเปิดเผย